ว้าวจองคิวมาเกือบเดือนได้กินแล้วครับซูชิสไตล์โอมากาเซ่เริ่มต้นที่คำละ 20 บาท เลือกตามใจกำหนดราคาเองได้ 안녕 ทุกคน ผมอยู่ที่ Genbusushibar and อิซากายาร้าน private luxury สุดๆ เข้ามาสั่งได้เลย เห็นไหมเริ่ม 20 บาท ผมไม่โกหกนะ <laughs> วัตถุดิบเกรดเดียวกับโอมากาเสะเลย ตอนนี้มีเมนู Spring Season ผมขอจัดก็เลย เริ่มที่โฮโทรุยค่ะซูชิฮงมากุโรเนื้อนุ่มละลายเลย มีเยอะมาก ใครอยากกินเมนู Spring Season ต้องรีบนะครับ ผมจะสั่งจนกว่าจะอิ่มเลยปลาซิมาอาจิผมชอบมากยำเนื้อวากิวส่วนมากไม่คาวเลย เมนูนี้ผมแนะนำให้ลอง ทอดครีมมูส creamy มาก เมนูนี้ต้องรอนานนิดนึง แต่คุ้มค่าเลยครับ อันนี้ผม Amazing มาก เนื้อวากิว burn ไฟแค่70เอง ใส่คอนเทนต์ไม่ลืมส่งเมนูนี้นะ ต้องมาพ่นทองแบบผมกับลูกโป่งของขวัญ <laughs> เมนูที่ชอบที่สุดวันนี้อูนิสิครับ อยากกินสัก100คำ <laughs> อันนี้ foie gras hand roll สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอุนากิ hand roll แบบฟินๆเลย ปิดด้วย Genbu พาราเพชสตรอเบอรี่เน้นๆถ้วยใหญ่มาก ทุกคนช่วยนับหน่อย ผมกินกี่จาน <laughs> แนะนำจองก่อนนะครับ location ตามนี้เลย บ๊ายบาย